พัมพะรำพัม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 พะรำพัมพัมพะรำพัมพัมพะรำพัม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 พะรำพัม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  พัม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 พะรำพัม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 พะรำพัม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 พะรำพัมพัม
อ่ะสวัสดีทุกคนสวัสดีนะสวัสดี <coughs> ผมประยุทธ์เอ้ยไม่ใช่ <coughs> Andaman คนเดิมนะอืม วันนี้วันนี้ หิวแป๊บนึง เน่เน่ เน่เน่เขาเรียกว่าปาท่องโก๋ รู้จักป่ะคุณรู้จักป่ะรู้จักป่ะเฮ้ย นี่มันไม่ใช่ธรรมดานะคุณนี่มันโรยงา <coughs> ไม่ใช่งาธรรมดานี่มันงาช้างแอฟริกาแฮะผ่าผ่า ตบเองก็ได้ด้วย อืม แข็ง ผ่าม อืม วันนี้วันนี้ทุกคน อืมคอแห้งเลย น้ำน้ำก่อนน้ำก่อน <coughs> อืม สดชื่น วันนี้ทุกคน เราเนี่ย จะมาทราบตำนานเกี่ยวกับ ปาท่องโก๋ว่าแบบเฮ้ยครั้งที่แล้วอ่ะมันเป็นน้ำเต้าหู้อ่ะ มันก็ต้องกินคู่กับปาท่องโก๋แล้วปาท่องโก๋เนี่ยต้นกำเนิดมันมาจากอะไร <coughs> จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกกันว่าปาท่องโก๋เนี่ยนะ <coughs> อย่าทำเสียงเงี้ยทำเสียงปกติดีกว่า <coughs> เออค่อยภูมิฐานขึ้นมาหน่อยทรงนี้ ปาท่องโก๋เนี่ยจริงๆเนี่ยเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์เขาเรียกว่าตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซองละโอ้จริงๆแบบราชวงศ์ซองก็แบบมีของกินค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะนะอืมทีนี้ก็คือว่ามีแม่ทัพคนหนึ่งชื่อแม่ทัพว่างักฮุยคือท่านแม่ทัพงักฮุยเนี่ยอันนี้คอสเพลย์เป็นท่านนิดนึงอืม นะท่านแม่ทัพงักฮุยเนี่ยเป็นที่รักของชาวบ้านเพราะว่าเป็นคนดีมีน้ำใจซื่อสัตย์นะเป็นคนที่แบบเอ้ยประชาชนทั่วแคว้นเนี่ยรักมากเลยรวมถึงท่านฮ่องเต้ด้วยนะท่านฮ่องเต้เนี่ยก็แบบเออรักแล้วก็ชื่นชมท่านงักฮุยมากเลยทีนี้เผอิญว่ามันมีเจ้าคนชั่วชื่อว่าฉินข่วยฉินข่วยเนี่ยไอฉินข่วยเนี่ยนะมันมีภรรยาชื่อว่ามันเป็นชื่อเนี่ยเขาไม่บอกแต่ว่าบอกเป็นแซ่ก็คือว่าแซ่หวัง เนี่ย มันเกิดการที่จะแบบเฮ้ยทรยศประเทศก็คือว่าแบบจะขายชาติอ่ะ เออท่านแม่ทัพเนี่ยเลยไม่ยอมเฮ้ยฉินคุ้ยจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ ก็เลยแบบว่ามีการแบบเออเขาเรียกว่าคอมเมนต์กันละนิดนึงนิดนึงทีนี้ฉินคุ้ยเนี่ยมันแบบ เฮ้ยมันฉลาดอะมันก็เลยแบบใส่ร้ายป้ายสีท่านแม่ทัพงักฮุยแบบต่างๆนานาทำให้ท่านแม่ทัพเนี่ยถูกตัดสินประหารชีวิต ไปคนดีคนดีไปตลอดทุกเรื่องคนดีไปละ ทีนี้เกิดอะไรขึ้น ทีนี้ ด้วยความที่แบบ ประชาชนเนี่ยตอนแรกก็แบบตกใจว่าเฮ้ยท่านงักฮุยทำไมโดนประหารชีวิตพอรู้ว่าอีสองผัวเมียคู่ชั่วเนี่ยมันเป็นคนทำ ทีนี้ก็เลยแบบ จะทำยังไงดีเพื่อแบบให้สมกับความแค้นก็เลยแบบชาวบ้านเนี่ยก็เลยไปเอาแป้งสาลีเนี่ยมาปั้นเป็นหนึ่งกับสองมาแบบอย่างเงี้ยเอามาคู่กันแล้วก็มาติดปุ๊บแล้วก็โยนลงในกระทะที่มีน้ำมันแบบเดือดๆปุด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  แล้วก็เมื่อเมื่อสุกเนี่ยปุ๊บก็ตักมันขึ้นมาตอนแรกอ่ะมันเรียกว่า ขนม อิ่วจากล้วย ซึ่งพอมันเรียกว่าอิ่วจากล้วยเนี่ยมันก็แบบเพี้ยนเพี้ยนกันมาเพี้ยนเพี้ยนกันมาเรื่อยๆทีนี้เนี่ยอิ่วจากล้วยเนี่ยในตอนแรกเนี่ยมันเนี่ยมีชื่อที่แปลว่าฉินข้วยทอดในน้ำมัน เฮ้ยมันแบบโหดอยู่เด้อโหดเด้อโหดนะฉินข้วยทอดน้ำมันก็คือว่าแบบ แล้วเวลาวิธีกินวิธีกินคือแบบเด็ดมากทุกคนก็คือว่าแบบต้องจับปาท่องโก๋ขึ้นมาทีเพื่อให้สมกับความแค้นที่มันทำกับท่านแม่ทัพงักฮุย ใช่อันนี้ก็เป็นแบบกลเม็ดที่แบบชาวบ้านคิดขึ้นมาแล้วก็แบบทำแล้วก็มีการแบบแพร่หลายกันมาจากนั้นเนี่ยก็ส่งต่อวัฒนธรรมเนี่ยกันมาแบบรุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาจนถึงแบบเขาเรียกว่าแถบทวีปแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็รู้จักกับในนามว่าปาท่องโก๋แล้วก็มีอีกอย่างมีแบบอีกหลายตำนานเลยนะที่แบบว่ามันเพี้ยนมาจากป่าทึงกอหรือว่ามาจากอิ๋วจากล้วยนี่แหละแต่ว่าคนเนี่ยเรียกเพี้ยนเรียกสลับกันก็คือว่าแบบมีแบบหลายอย่างแต่แต่เราก็บริโภคมากไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะมันมีแป้งยังไงล่ะมันจะทำให้เราอ้วนแล้วพอเราอ้วนอ่ะ เราอ่ะก็จะกินของเยอะๆไม่ได้เพราะเดี๋ยวเราก็จะเป็นโรคอะสิกินอะไรก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะเนี่ยพร้อมแน่ดูอย่างพร้อม <coughs> ไม่ได้เป็นอะไรกันนะ แต่ผมว่าเป็นห่วงทุกคน บอกเลยนี่เนี่ยก็เป็นประวัติแบบ เขาเรียกว่าเป็นประวัติของ ปาท่องโก๋ของเรานั่นเองซึ่งต้องบอกวิธีกินอีกรอบนี่ มันไม่ใช่ออริโอนะนะ เห็นไหมคะทุกคนรีวิวสินค้า บิดชิมครีมจุ่มนมแฮ่ไม่ใช่ เอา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 ดาบท่านแม่ทัพตก ปาท่องโก๋นะเราก็จะแบบเพื่อความสะใจที่มันทำกับท่านแม่ทัพงักคุยสองผัวเมียชั่ว เออเราก็จะฉีกมันอย่างนี้เราก็กิน อ๋อแข็งอ่ะทุกคนแข็งอ่ะ อืม อืม แข็งอ่ะ แข็ง ไปละไม่ไหวแล้วฟันหลุดแล้วเนี่ย อืมซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานไงเฮ้ยเปิดน้องโกเลยบายบายวัน